เขาต้องเนี่เขายัางเขามาหาันถึงล้งนลายเว้ยหาสบายดีี่ลอทางไกหลังไกเมื่อวีนเขาสมัยยามหานมูเกี่ย เมันตั้งห้างมานี่ก็ได้หลายปีละเออเป็นห้างน,น่ยเป็นมาจาังไรก็ไปถามเขาเลยว่าเป็นมาได้อย่างไงจากปีแรเที่ตั้งอยู่ดีเอา้าไปเบิ่งบรรยากาศในห้างของเพิ่นเลยเอา้าไปพอกันเลยโอ้เพิ่นเด็ดเด็ดมนเด็ดถ่ายได้อยุติเย่ได้ได้ดได้ได อันนี้มันอย่างนแรกพี่เงี้นอันนี้แรกเป็นเพียของโตโยต้าโฟร์คเนอร์กับตะเข้ามากอ้ราคาสิบผ่าชจะน่อยลูกค้าอยู่ในนี่วะอยู่โลโก้ดีที่โลโก้โลโก้ขายส่วนใหญ่ขายโลโก้น้อยนะที่ะี่สองพันคุณพูดนะส่งมาตั้งแต่เม่งแต่ว่าส่วนหก่บโลโก้หโลโก้มาได้โย่ัำนำสุ อันโ่จดะได้ห้านี่เนาะตั้งมาจากปีละนี่ตั้งแต่แปดสิบเก้าเลยอ่าแปดสิบเก้าอะไรโอ้มันมหลาย 8, ปีสัมพนเนาะสวดอิทธิได้ห้าสำนี้เนาะอิทธิพลได้่งา,ง,าง,งเด้ยอ,อ่เป็นไปไปหลัตกทรายเป็นมาซอยกนเดียวอ่ะกนเดียว เียน12มอลงแล้ว huh. ก oh, no. uh ็มาซอยก็ด uh ีแล้วมีหลกสายมาซอยโอ้โหได้ได้งได้เจเมนะเช็คเบอรว่ามันหัวบอมะมันอจะไงมันโอ้โหี่ยวสายเลี้ยวขวามันดีบอมี่น่นอะไปเลยไปขุดข้าน้ำตู้หลกามที่บีอุใช่ล้นะติดบ้ ลูกสายลูกสายครับตัอแมนและเ็นว่ามันมันมันเท่ต่ออยู่คนนี้นะพูดบอกแล้วโอ้ดีแล้วพอมาสร้างให้ซื้อหันบอกบอกเอฟซีอซื้อหันโอ้ลงตาร์ซีวิงอ่าตัรศับตัวับตัวับแปดหนึ่งเก็ดแปดสามสี่ห้าหนึ่งเก้าเด้ออ่าออกมาติดต่อได้สคนลาวสมพลาวนั่ซื้อขึ้นน่ยซื้อขึ้นน่ยที่อยู่ให้ เพิ่มแค่เดียวสนใจคนละดีมีแห้งอยู่ดิมีแห้งมาเป้มามาแต่บ้านมาแต่ลาวนี่พันก็รอดเทไรออกจากบ้านมาลาวเขาอออแปดสิบรแปดสิบพันน้ำคายบอบอุบลพันุบลนเออไปุบลอยู่บนจากจากปีนี่สามปีโว่สามปีสามปีนี่แหละหมายความว่าออกอยู่บ้านเขาเจิบ เกิเกจิเอยู่บนสามปีเนาะอยู่ศูนย์หอาอศูนย์นี่ยเนาะอยู่ศูนย์บนยูต้ามาขันตุ๊กนี้เลยผมได้ไปใส่เงินังสือน้ำกันเพราะหุนเนาะเนแล้นลัน้กอุดุมเนียเนาะเอ้อจบแล้บออุดมอุดมในหอต่ำไฮเนาะดี่นอะเนอุดูุ้นกาเต่งขึ้นมอสาเต่งขึ้นอุดมมาก่อนมาเข้าอุดมนี้เริ่มศูนยลยล่ะพไมียังพ่อแม่พามาม ุลทำนำซูอยู่โว่อ่งว่ามีมีแหงมีผลหลายนอะมาเมกากับภาษาตัวหนึ่งก็ม่ได้หรอกโอตัวหนึ่งก็ม่ได้แล้ไจะภาษาลาวภาษาลาวก็ได้ต้นไมนโอ้ดีดีมาเงียนอยู่ที่ไรภาษาคิดอะไรแม่แม่วกิดก็เสนหเอฟซีจะพูดนะว่าเขามาแบบไทไทยนะมาพอแม่แล้วมาจะเลยมาเรียนหนังสือ เป็นบริคุ kind of says, up, ้มดอกเขาอายุวัยย anyway> ังน้อยเลยเป็นการเรียนหนังสือไม่ควเรียนกับเราได้เลยการเรียนหนังสือแล้วมันจิตได้อยงสิ่งหนงเอ้ยนั่นแหละทำๆสู้กันจบจบอุดมเนออุดมเราไปจอยฮิสสันเรี่ยนเรี่ยนจอยกับอันน่ามันแค่นิ้แบงค์รถจอยฮิวสันันกลับขึ้นมาเราไม่เห็นอันนี้เหตุการณ์ให้บริษัทจดกปีนีลยีเดียวเลยบีเดียวโมาย ออกมาออกมาตั้งใจอยู่แล้วตั้งใจมาเสร็จอ๋อมีโครงการเนาะแั้งใจที่อยู่งกว่เก้าคนแล้วเห็นว่าเก้าคนโอ้ดีเว้ยสลาดเล้วมีโครงการว่าจะเพิ่เก้าเป็นของเก่งกันนะแต่ป่ะมุญบุญท่ำอยู่กันเฮ้ยทำน้ำซุปอยู่อันนี้แล้วเปิดบริษัทมาจะเป็นเขาจบไฮสคูเอ็นะอุดม85ดสินี่เนาะแม่นะจบแปดห่าเนาะกับใบบุญสามปี้เขามาให้การปีนึงนะก็แฝดบ้านนอกก็มาเห็นเลยโอ้ เห็ดน้ำประจำปีนึ่งผมไม่ผมไม่เดินเท่าซูมือนี่เนาะจดนเท่าซูมือนี่เลยทุกยันว่าอันน่ะมีอันน่ะอ่าอันน่ะตลกนะหนึ่งจำอันจากอกันนะพี่น้องไทยอ่ะนะเราซื้ออย่างเอาเด็กซี่หว่าเคยมาเห็ดอยู่ที่นี่หรือเปล่แม่แล้วอาเด็กซี่เคยมาเห็ดน้เอาเด็กซี่เคยมาเห็ดน้ำมีไทยแน่มีเอาเด็กซี่เท่านั้นแหละคุ้มากนะพวกต่นงต่างตลกไทยอ่ะอมาเห็ดมาเห็ดน้ำโดนตรนได ผมอยูน้ำดุนตัวจนมอนี้จนหาเขเกิดสายก๊กเนี่ยหาเขเกิดเป็นเป็นอยู่ในกับไปแหววพยูนี่กัไปแว่หาพยูอยู่เมืองไทยวะอยู่เมืองไทยไปไปพอด้านมันหมดลโอ้ดีดีบาดีเอาเออคันได้เห็นคันได้เห็น้นนี่กันคันได้เห็นกันสบายดีอาซ็กซี่ม่แหงเอาไว้ยังยังเก่านาะห้าหนาวกันลเก่าเกาไปหอเมือไปบ้านมันดละอีกโอ้เียรอานไปไปงานเพื่นไปงานเพื่น เอนปกงานมอนกันอะไรอะทำังสูงแลก็มาเห็นเทสมาแล้วก็มาเทสม์ประกอบประกอบเทสแล้วก็ไปคนสีล ala> ูกสายจัดการอ๋อลูกสายลูกสายพอดีมลูกสายพอดนี่เจาการ่สิบเรนเดนโอ้สิบเจ็ดปีละโอ้สูงเว้ยสูงคือพรอดีดีด ลูกสายเอาดีเอยลูกสายอันมาเตมลัดเมงเนะลัดเมงัดเมงเขาเป็นดทรงมาเมต่อรห้าสิบแปดอันก um ็ร้อยห้าส okay. ิบแปดรถเอ่อเชอร์เลี่ที่รับเดี๋ยวสิจัดการให้เขเจ้าอยู่อันนี้คือเงินมืออนมือน่างเราัดการนะรมาหาจินนอเมกาจังซี่ละกับโคแน่จินไปน้ำเฮ็นไปน้ำ กับไปยัดไปน้ำะนาดไปนำไปทางก็ไได้เมืองางลาวเลยดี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 เอ้าจะเี่ยรัคนลาวมาหากันจิ้มหัวนี้หามีแต่หาเข้าไปมรเรียมเหอม มาแล้วก็ไปล้างไปล้างแล้วมาประกอบประกอบปเปเ็นเชสเป็นเสรียบร้อยแล้วก็เอาไปล้างนี่ยปูนสีแล้วก็ปูนสีเนาะตัวนั้นก็หกสิบแปดชาร์จเจอร์ชาร์จเจอร์ตัวต,ตั้งตัวตั้งอยู่นี่บ่อันนี้พักรองหกสิบแปดอันนี้ทาหกโ,โอ้โดนเลยทาสีเรียบร้อยแล้วบ่ดอี โอเคจันขอบคุณขอบใจเลยยูด okay, uh ีแ huh. ม่มาทุกคนเด้อขารอุ่นมามากลิ่นน้ำมาเว้เด้อหาเบิด์ดูฟันตอมซีรีสราคาถึงแน่นอนหมดจั่งห่วงโทรมาเด้อราคาถือเขาจะได้มีอย่างการติดต่อหาเพื่อท่านเริ่มท่านแอร์โซเวียส์แสวเซียสเราเป็นกระจ่อห้องอและลองสตาร์นะคัลเกอร์โทรเข้ามาละ วันนียห้ามปิดสี 5, ่โมงครึ่งแปดโมงครึ่งห้าสี่โมงครึ่งเราดีแล้วเรีอยบร้อยผ่านเรียบร้อย ยังย yeah. yeah. mm ัง hmm. ย yeah, yeah. mm ังเข้าไปยังยังถืกันยังไ่สันเลยดีเลยท่านเฮียก่อนโบก่อยนะงานเรไปเที่ยวก่อนยังไม่ได้ไปเทียวเงี้ยแหละสำนัไวดีไปโอ้ยบอยขังลูกชายของบอยว่าเราไปมันไงกําหนีกินกําหนีละังยเยมนเียดเบียดสััตให้ตั่ยแ ต้องแข็วดีเว้ยยังบ้าให้เพิ่นเพิ่นมักปุรีนาเพิ่นบุ๊คก์เพิ่นอื่นแต่ว่าทุกคนมีพอดูหลังอยู่เนาะสบายมีคำถามยัง่าถามพอเลยแต่ว่าหา่นใจเอาเราก็เจ็ตดวงใจมาจะเห็นได้เห็นได้มันนเพื่อนอย่นะคือพอดตรงเก่านี่ครับไปเอาโยนอ่ะก็เอามาให้เขาก็ได้มาให้เลยเออบอกว่าก็มาให้แบบ ขเขาจาเอามาเมื่อเช้านี่เขาก็เห็ดสองสโมงเลยก็แล้วโ oh, อ้นนดีดีคือแบบเฉพาะเรื่อเพเเนียนเนีมาจากยอดอนปะปาซารรอบอ่บอๆมันมัน,ม,นมันแพงกันปาซาลตเนี่ยแพงแพงอยลโอ้เขาซื้อพอดกลมาจากแปลว่าพวกเขาเจ้าไปมั่งมาขายเขาังหานโอ้โอเคเขาไปซื้อไได้ขึ้ตัวหู้อะไรอ่ทนี้มันมันม่นแองแพงไแต่ว่าเข้าใจยุค บอกคั้นนะฮะมันกัการมันกับโบลบนั่นคนไหใกล้ๆดีเนาะอยู่ใกล้ๆปบตำรวจอืาโดีจรกัแ่แปดสิบเก้าสี่สามสีปีเราอยู่มองนี้่ทั้งค้าวนี้เขาก็วีมาโดอีกคนนี้ ทักก yeah. mm ันแบบพูดให้สัมผัสคุณพูดแบบแบบ flair type นี่ใช่ไหมโอเคคุณดีไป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 ดีตปดีไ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 ปดีปดีไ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 ปดดีไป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 ไปดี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 ไไปดดีไปดีไปดีีไปดีไปดีไปปดีไปดีไปปดีไปด มื่อนี้กับเซลไว้เพียงข้อนี้เนาะอันนี้ก็ขอบใจยน้ำคั่นแอร์ที่ให้มาถ่า,ายคลิปทำแล้วเพื่อห่านเพิ่นเนาะไปไกลไปไกลมากก็มาแวะเล่นนังเพิ่นได้ทำสบายดีเพิ่นได้ท่านแบบคนลาวเขาป่าลาวพี่น้องชาวพี่น้องไทยกับกลับมาเบิ่งว่าท่านเพิ่นเป็น,ใน,ใน,ในอย่างไรละเอาเท่านี้ล่ะบ๊ายบาย